สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ค่ะ วันนี้จะพาทำไก่กระเทียมพริกไทยค่ะ ค่ะก็จะมีอกไก่ ซอสหอยนางรม พริกไทย กระเทียม สามเกลอ น้ำตาล ซอสปรุงรส ผงปรุงรส ลงมือทำเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหั่นไก่ค่ะ ใครจะใช้ส่วนไหนได้เลยนะ วันนี้เราใช้ส่วนสะโพกค่ะ หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ค่ะ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนหนังใครไม่เอาตัดออกค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหมักไก่ค่ะ นี่เราหั่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ชิ้นก็จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้น3เกลอค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสไก่นะคะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ เราจะหมักไก่กันก่อนค่ะ ค่ะ หมักไก่ไว้ครึ่งชั่วโมงค่ะ ค่ะ จากนั้นหั่นผักเตรียมไว้ค่ะ ผักชีค่ะ เอาไว้โรยหน้า พริกน้ำปลาค่ะ หั่นเป็นท่อนสั้นๆค่ะ ค่ะ จากนั้นใส่ไปในถ้วยน้ำปลาเลยค่ะ บีบมะนาวค่ะ เพื่อให้พริกสดนะคะ พริกก็จะยังสดอยู่ไม่ค้ำค่ะ ค่ะ พักไว้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมเลยค่ะ ค่ะ พอกระเทียมเราเหลืองแบบนี้แล้วนะ จากนั้นใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ค่ะจากนั้นปรุงเครื่องค่ะ น้ำตาลค่ะ ผงปรุงรสค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ เติมสีด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยค่ะ ค่ะจากนั้นเราก็ตักใส่กล่องนะคะ ตักราดใส่กล่องขายค่ะ วางขายนะคะ ตักราดไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นเป็น กระเทียมเจียวสักเล็กน้อยค่ะ พริกไทยค่ะ แตงกวาค่ะ พริกน้ำปลาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ